พระวัชรสิริโชตินะครับได้อัญเชิญ ฉัตรทองคำ กราบขอศรัทธาสาธุชนทุกท่านได้หาที่นั่งให้เรียบร้อยเจริญพุทธมนต์และนั่งสมาธิฐานจิตนะครับ
นำยอดฉัตรประดิษฐานบนแท่นญาติโยมสาธุนะที่ดูไลฟ์สดหน้าจอทีวีนะสา ธุ สาธุ สวยสดงดงาม แบบฉบับทองก็ถวายนะครับหลายหลายท่านนะครับวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตผมในนามคณะกรรมการ ในนามคณะวัดโลกโมลีขอกราบ
อำเภอทุ่งหัวช้างได้เมตตานั่งสมาธิฐานจิตในพิธีสมโภชนี้นะครับ
ทรัพย์สิน ทุกๆแรงร่วมกันเพื่องานวัน ให้ร่วมกันสร้างยอดฉัตรทองคำร่วมกับ แต่ด้วยการงานบางครั้งบางที เก้าอี้ด้านล่างอาจจะเพียงพอบ้างไม่เพียงพอบ้างโยมจ๋า วันนี้ทุกคนมาวัดโลกโมลีไม่ได้มาฉามิ เราท่านทั้งหลายตั้งมั่นน้อมจิตตั้งใจ บัดนี้ ได้สมัยอันเป็นมงคลกราบอาราธนาครูบาอาจารย์พระมหาเถระโพธิ กราบอาราธนาพระคุณหลวงพ่อที่พระพุทธปฏิมาประธานนามว่าพระพุทธสันติจิระบรมโลกนาถสุโนสุขังพระลัง ขอบคุณนะครับเนอปีนี้สุปฏิปันโนภะคะวะโตเป็นไทยเพราะมีธรรมประจำชาติ หากไร้ศีลสิ้น ญาติโยมท่านทั้งหลายน้อมมหานุโมทนา สาธุการ วิหารด้านหน้าพระเจดีย์ เราจะได้น้อมอธิษฐาน บัดนี้มหามงคลเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้า
เจาะจงปลูกฝังหากไว้